ขีดขีดขีด ยินดีต้อนรับกลับสู่ Sqortcars วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกรถยนต์อเนกประสงค์ยอดนิยมที่กลับมาอีกครั้งในเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุด Toyota Fortuner 2026 ที่คราวนี้มาพร้อมดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีที่ทันสมัยและสมรรถนะที่เหนือกว่าเดิมจะน่าใช้แค่ไหนคุ้มค่ากับการรอคอยหรือไม่ไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่ภายนอก Toyota Fortuner 2026 ได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยวและทันสมัยมากขึ้น ชัดเจนว่าทาง Toyota เน้นความดุดัน แข็งแกร่งแต่ยังคงความหรูหราในสไตล์ SUV ไฟหน้าแบบ LED โปรเจคเตอร์ดีไซน์เฉียบคมพร้อมไฟ DRL แบบแถบยาวที่เพิ่มความล้ำสมัยกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่สีดำเงาตัดกับโครเมียม เติมความสปอร์ตด้วยกันชนหน้าทรงเหลี่ยมที่ดูกว้างและมั่นคง ด้านข้างตัวรถถูกปรับเส้นสายให้ดูไหลลื่นมากขึ้น มือจับประตูแบบโครเมียมกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวและระบบพับอัตโนมัติ ล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วลายใหม่แบบ dual tone ทำให้ Fortuner 2026 ดูพรีเมียมและลงตัวกับทุกมุมมอง เส้นสายบนฝากระโปรงหน้าก็ถูกออกแบบให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้น เสริมความแข็งแรงให้กับรถคันนี้ได้อย่างดี ด้านท้ายไฟท้ายเป็นแบบ full LED แบบแถวยาวพาดซ้ายจรดขวาซึ่งเป็นสไตล์ใหม่ที่โตโยต้านำมาใช้ ให้ความรู้สึกทันสมัยเหมือน SUV พรีเมียมจากฝั่งยุโรปฝากระโปรงท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าและสามารถควบคุมผ่านรีโมทหรือแอปพลิเคชัน Toyota Connect ได้เช่นกัน เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารความรู้สึกแรกที่สัมผัสได้คือความหรูหราและพรีเมียมมากขึ้นกว่าเดิม วัสดุภายในมีการรบรับใช้วัสดุแบบ soft touch ตามจุดต่างๆ และตกแต่งด้วยลายไม้หรือวัสดุแบบเมทัลลิกขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือก หน้าจอ Infotainment ขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาพร้อมระบบเสียงรอบทิศทาง JBL ที่ให้เสียงกระหึ่มระดับพรีเมียม พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแท้ ปรับได้ 4 ทิศทางพร้อมปุ่มควบคุมระบบต่างๆ ภายในรถหน้าจอแสดงผลผู้ขับเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบขนาด 12 นิ้วพร้อมกราฟิกสวยงาม และสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการแสดงผลได้ตามความต้องการ ที่นั่งคนขับและผู้โดยสารตอนหน้าเป็นเบาะไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศ ส่วนเบาะแถวที่ 2 สามารถปรับเอนได้มากขึ้น และเบาะแถวที่ 3 ก็ออกแบบใหม่ให้นั่งสบายกว่าเดิม ระบบปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้ายขวา และมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารแถวหลังทุกตำแหน่ง พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังกว้างขวาง และสามารถพับเบาะได้แบบแบนราบเพิ่มความสะดวกในการใช้งานหลากหลายรูปแบบ ในส่วนของขุมพลัง Toyota Fortuner 2026 มากับเครื่องยนต์ดีเซลใหม่ขนาด 2.8 ลิตรเทอร์โบให้กำลังสูงสุด 224 แรงม้าแรงบิด 550 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่ให้การตอบสนองรวดเร็วและนุ่มนวล มีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อพร้อมโหมดเทอเรนที่สามารถเลือกการขับขี่ได้ตามสภาพพื้นถนน ไม่ว่าจะเป็นหินดินโคลนหรือทรายก็พร้อมลุยได้ทุกสภาพ อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง อยู่ที่ประมาณ 9 วินาที ซึ่งถือว่าทำได้ดีสำหรับรถในกลุ่ม SUV ขนาดกลางและยังให้ความประหยัดเชื้อเพลิงได้ดีขึ้นด้วยเทคโนโลยี EcoBoost ที่ Toyota ออกแบบมาให้ลดการปล่อย CO2 ในขณะที่ยังคงสมรรถนะไว้ครบถ้วน ระบบช่วงล่างก็ถูกปรับจูนใหม่ให้เกาะถนนดีขึ้น นั่งนุ่มนวลแต่มั่นคงขณะเข้าโค้ง ด้านความปลอดภัย Toyota Fortuner 2026 จัดเต็มด้วยระบบ Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุด ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบอ่านป้ายจราจร และระบบตรวจจับมุมอับสายตานอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคัน กล้องรอบคัน 360 องศา และระบบช่วยจอดอัจฉริยะอีกด้วย ในส่วนของราคา Toyota Fortuner 2026 เปิดตัวมาด้วยราคาประมาณ 1,500,000 บาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่ราคาเกือบ 1,800,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นที่เลือก ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ากับสิ่งที่ได้ ทั้งดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีล้ำสมรรถนะที่แรงและความปลอดภัยครบครัน หากคุณกำลังมองหา SUV ที่พร้อมใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง มีดีไซน์เท่ภายในหรูขับดีและยังไว้ใจได้ในเรื่องความปลอดภัย Toyota Fortuner 2026 คือคำตอบที่น่าสนใจที่สุดในกลุ่มนี้ ขีดขีดขีด Title ชื่อ